ผมดอนครับ ผมเป็นนักเทนนิส ก็ดังพอตัว
เรื่องน่ารู้ก่อนดูมิสเตอร์เฮิร์ตมือวางอันดับ 7
ผมไม่ได้อารมณ์ร้อน Out.
มิสเตอร์เฮิร์ตมือวางอันดับ 7 คือผลงานจากค่าย Transformation Film ที่มีงานมาตั้งแต่ปี 2557 ซึ่งงานแรกในนามของ Transformation Film ก็คือ ภาพยนตร์เรื่องตุ๊กแกรักแป้งมากของผู้กำกับต้อมยุทธเลิศ
No, just take a side.
ยุคนี้ถ้าจะพูดตรง
และทางค่ายก็มีงานทยอยออกมาเรื่อยๆ เช่น Single Lady เพราะเคยมีแฟน
ด้วยตลอดเลยว่ะ ไม่ชอบหน้า
และ ฉลุยแตะขอบฟ้า
ติงชิบหาย โคตรหน้ากระทืบเลย
ผมจิมมี่ครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
มิสเตอร์เฮิร์ตมือวางอันดับ 7 นำแสดงโดยซันนี่สุวรรณเมธานนท์ซึ่งนี่คือผลงานภาพยนตร์เรื่องที่ 8 ที่เจ้าตัวแสดงนำ
ส่วนครับ
และถ้านับตั้งแต่ผลงานเรื่องแรกภาพยนตร์เรื่องเพื่อนสนิท
มันคิดอะไรไปไกลก็เป็นเพื่อนกัน
พระเอกคนนี้มีงานแสดงมาแล้วกว่า 12 ปี
คุณปุ๊บผมเหมือนเห็นหมาตัวหนึ่งอะครับ
เพราะในมิสเตอร์เฮิร์ตมือวางอันดับ 7 ซันนี่ต้องรับบทเป็นนักเทนนิสมือวางระดับโลก เจ้าตัวจึงลงทุนเริ่มต้นฝึกเทนนิสตั้งแต่แรก โดยได้เทรนเนอร์เป็นโค้ชเทนนิสเยาวชนทีมชาติ
รสนิยมมาก
และเข้ายิมฟิตซ้อมร่างกายเพื่อให้ตัวเองพร้อมที่สุดที่จะรับบทเป็นนักกีฬา ซึ่งเล่นกีฬามาแล้วตลอดชีวิต และนี่คือผลลัพธ์ที่ได้ มิสเตอร์เฮิร์ตมือวางอันดับ 7 วางแผนเข้าฉายในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ แต่หนังมีการเข้าฉายรอบพิเศษล่วงหน้าก่อนถึง 1 สัปดาห์ และเป็นการ sneak preview ซึ่งมีรอบฉายไม่ต่ำกว่า 3 รอบต่อวัน สมกับเป็น Transformation Film ที่มี M Picture ดูแลจริงๆ งานโรแมนติกคอมเมดี้ที่โปรโมทว่าตลกนักตลกหนาเรื่องนี้จะออกมาหาอย่างที่ว่าจริงหรือ แล้วการลงทุนฟิตร่างกายของซันนี่เพื่อเล่นหนังแบบนี้จะคุ้มค่าหรือไม่ การที่ได้ M Picture มาดูแลเรื่องช่องทางการจัดจำหน่ายจะทำให้หนังทำรายได้อย่างไร นี่คือหนังที่เราจะมาการันตีกันในวันนี้มิสเตอร์เฮิร์ตมือวางอันดับ 7
สำหรับผมเองหนังตลกเกินคาดครับ ตลกในระดับที่ว่าแทบจะนึกไม่ออกเลยนะว่าเราเคยตลกกับหนังเรื่องไหนมากขนาดนี้มาก่อน เครดิตประมาณ 90% ที่ทำให้มันตลกแบบนี้ได้เนี่ย ผมยกให้พระเอกครับซันนี่สุวรรณเมธานนท์มันตลกมากฮะ แล้วก็ไอการไปหักมุม twist ตอนท้าย วิธีการใส่มันเข้าไปเนี่ยสำหรับผมเองผมชอบมากฮะ แล้วก็ทำให้อยู่ๆคะแนนมันกระเถิบขึ้นไปได้เลย เป็นแบบนั้นเลย
มันโอเวอร์ไปหน่อย แล้วก็คือมันจะสมเหตุสมผลก็ไม่ใช่ จะไม่สมเหตุก็ไม่ใช่ คือมันอยู่ตรง ตรงกลางที่ไม่ไปซ้ายแล้วก็ไม่ไปขวา แต่คือเราก็รับได้ด้วยความที่มันมีพี่ซันนี่อยู่ แต่ว่าเราจะบอกว่าตัวนางเอกที่เป็นหลิน แล้วว่าก็สร้างสีสันได้นิดนึง
อยากดูมากตั้งแต่เห็น teaser เพราะว่าจะบอกว่าเราเป็น ติ่งซันนี่คนหนึ่งถ้าพูดถึงในเรื่องของเนื้อหาก่อน ถ้าใครคาดหวังที่จะไปแบบหาเนื้อหาหนักๆสาระหนักๆจากเรื่องนี้เราขอบอกว่า ไม่ได้นะ ถ้าจะไปดูต้องตั้งธงว่าอยากขำอยากฮาอยากผ่อนคลายล้วนๆเลย คือแบบตั้งแต่ต้นเรื่องตลอดทั้งเรื่องสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันตลกมากฮามากสำหรับเรื่องนี้เราให้ไป
8 ครับ